หน่อยครับ
ครับเตโช ส.เดชะพันธ์ครับ
ไฟต์นี้เราซ้อมมากี่วันครับ
เดือนหนึ่งครับ
ซ้อมอยู่ที่ค่าย
ส.เดชะพันธ์ครับ
ก็อยู่ที่สารวัตรเชษเลยมีใครเป็นคู่ปล้ำคู่ซ้อมเรามั่ง
มีศิลาชัยว่าหนึ่งสยามครับ
ก็คือเพื่อนพี่ๆเพื่อนในค่ายเชื่อกันเนาะตอนนี้เราอายุเท่าไหร่ครับ
15 ปีครับ
สูงเท่าไหร่
สูง 159ครับ
น้ำหนักปล่อยๆตอนนี้
42 43ครับ
มวยสไตล์อะไรครับ
ก็เดินได้ถอยได้ครับ
วันนี้เราต้องมาเจอกับเพชรเมืองสิงห์นะ
ครับ
ไม่เคยต่อยกันแน่นอน
ครับ
ครั้งแรกเลย ได้ศึกษาเก่งมาต่อยเขายัง
ศึกษาแล้วครับ
เขามวยสไตล์อะไร
ก็ ฝีมือเดินได้ เข้าวงในแล้ว
วันนี้มาเจอเขาวางเกมวางแผนไงดี
ก็ รอดูบนเวทีครับ
เดี๋ยวต่อยตามสไตล์เราไปมีอะไรเดี๋ยวแก้ไขอุ้ยเขาบนเวทีเนาะล่าสุดต่อยไหนมา
ต่อยที่อ้อมน้อยนะครับ
ก็ที่นี่เลยวันนั้นต่อยกับใคร
ต่อยกับมนต์ประการครับ
เป็นไงบ้างวันนั้น
ชนะคะแนนครับ
ชนะคะแนนไปเวทเท่าไหร่ครับ
39ครับ
39วันนี้ต่อยที่เวท
39 ครึ่งครับ
อ๋อ 39.5 ก็ขึ้นมาครึ่งกิโล
ครับ
เมื่อเช้ามาเป็นไงบ้างชั่งแล้ว
ครับขาดขีดหนึ่งครับ
ออกมาขาดเลยมาสบายเนาะร่างกายตอนนี้เป็นไงกี่เปอร์เซ็นต์
100% ครับ
สมบูรณ์แข็งแรง วันนี้ก็พร้อมมาเอาชนะกับค่ายเหมือนเดิม
ครับ
ไฟนี้คุมมากี่กิโลครับ
2-3 โลครับ
ต่อยมวยไทยมาทั้งหมดเท่าไหร่แล้วของเราตอนนี้
ตอนนี้50 กว่าครับ
คนจังหวัด เด็กกทมอ้าวฝากเชิญชวนแฟนคลับเราหน่อย
กรุงเทพมหานคร ครับฝากพี่น้องแฟนมวยก็ ติดตามครับเป็นกำลังใจให้ผมด้วย
วันนี้เต็มที่พร้อมมาชนะไปฝากนะอ่ะขอให้น้องโชคดีขอบคุณมากครับ
ครับ